สบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเบืดอสุขสุขนบอกว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข่าสููซ่องซาบัวครับม้านนานะเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกะมาพบมาพ่อกับสซาบัวเมื่อนี้กะมาหาชาวโสดอีกแก้วนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะถือว่าอ่าเพิ่นหากะมาแต่ไทยนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นชาวโสดหนาไหมพ่อแม่มพี่น้องเลยพ้อเปิดใจหรือว่าพ่อมาหาคนคุยนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชาวบัวกะพึงมาเป็นครั้งแรกกะยังบุกเคยเข้ามาจากเถื่อนน้องพ่อแม่พี่น้องน้องก็เคยอ่าเห็นได้หลายช่องเพิ่นมาสชาผัสเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังได้เฮาเข่าไปทักทายสบายดีกับเพิ่นเลยน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะชาวบัวกะพึงมาเป็นครั้งแรกน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังไดก็ไปเบิ่งไปชมน้ากันเนาะโดยสบายดีเดยนี่กพากันมานั่งอยู่ น้องบัวน้องบัว่น้องบัวว่าสั้นๆเนาะเป็นติดอาจากติคออาทามเผินเนาะ่ารืซอเสียเลนนาเินเป็นติดองไรือจินดาืุอจินดาอายุเลยอายุสามสิบสามสิบปีสามสิบประมาณสามห้าสิเป็นกับพู้หน่อยเด้เป็นหน่อยุนดีปัะชีบเพิ่อบาห้องเราสามสิบเนี่ยเป็นอะไรครเนาะเป็นสิบป คราวเดียวกันกับสาบัวเดื้อชองนี่ก็ซ่านสิเลสกลับมาณน่นเดย์ดินเดิเดิากลับมาเป็นครั้งแรกเนาะยั่ไงครั้งแรกแม่แล้วใดคือบุห็นทางแล้วก็ซาบัวสาวมวยก็ลืมไปอ่าทางเจ้าหาได้ไปไทยหรอแม่อยูไทยนั่งกับหมาหมาได้ซีฮามืออลไรแบบมายังนะมามาเห็ดบัตแลนวัดโอ้ก็คืออันเก่าเลยจ้ะ อันเก่ามันมดเล่มมันเหมือนมืดได้หมดต่อลายมาจั่ไปดั่มไปก็นมดไล้เนาะโตเท่าได้ค่ะโตเห็ดเล่มใหม่มืดใหม่เห็ดใหม่ดีพอปลูกมันมดเด็ดดีเป็นยังไงแบบบ้าเจ้าไปอะไรแบบเจ้าป้าบอกเจ้าป้าให้เองแบบตายบ้าบออไรบ้าก็คือแบบมันมืดนะมันมดเด้นชาบัวไปมันมดผ่อนไปก็คือว่าเห็ดเห็ดใหม่มดเลยเนาะเห็ดใหม่ ติีต่อมันก็ได้เห็ดมกันคือชีอีกลนอยู่เนาะอะไรลนบดูว่าเห็ดดวนเลยบอเมนเห็ดดวนเขาได้เห็ดลวนเห็ดดวนหกขอดจักมือนะเน่ยเขาว่าประมาณสองทิศสองสก็ขอดหยอกสามทิศกระพังเบื้องนี้แหละแต่ว่าเขาว่าประมาณการคิดว่าอยู่ประมาณสิ้นเดือนนะคิดว่าเดืนน่าจะหมดเขาว่าเห็ดดวนจะหอดสิ้นเดือนทุกอดนั่นปะ แต่เขาบอกว่าซองทิศกับพังเบอร์นี้ละกะมันเห็ดตั้งแต่มันดีหมดเลยที่แปดที่เจ็ดที่แปดคนละอืมเราจะมือซีห์้าหมื่นเลยกะท่าเบิรงไปเห็นงานยังกะเห็นงานร้านอาหารอืมเดี๋ยวกินดูด้วยเพื่อนบอกกินเองเดือนเดือนเท่าไหร่กะเงินเดือนหมื่นสองกินดูเองกะพอได้เก็บดีบอสโอ้ยสิ้นเดือนมาก็สิ้นใจน่าก้าวใจนะก็มีแต่เจ้าหนี้บอสอยู่ อยมีมีมีอยู่บ่แบบมูคูแบบคนแผ่เฮาแม่นมีแต่คนบ้านเฮาจะไล่มีแต่ปากเสีอยู่คนว่ายไงกับคนเขาเอ่อของชาวเขาซื้อเลยเนาะเงินอันเดือนหนึ่งล้านอันเมื่อชอนหนึ่ก็ค่ากินค่าอยู่ของค่าห้องขนมข้าวไฟอีกระปัดมาอันแต่ว่ายังมีว่าเฮาอยู่หลายคนอยู่น้ำมูหลายคนอ้แซ่กันเอกันเองมันก็โอเคเนาะแต่ว่า กสิบประหยัดสุดๆแล้วจังมีเงินส่งกระบป๋าได้สิบประหยัดจังเลยนอกากกินกขาค่ากับข้าวกับยบงแล้ินน่าเหรอเนาะยินมาเฮาเฮ็ดงานอยู่หัางแบบกินน้ำเพลินบ่บ่ได้กินเราเศร้ารอบเที่ยงแม่นกับโบลได้กิ่นมีแต่ชื่อกินน้ำพรอเป็นร้านอาหารอยู่ห้างมันก็ได้แม่นร้านอาหารแบบว่าธรรมดาธรรมดานะอยู่ห้างพอเขากับบรรจุมาแบบ เป็นชฉ้าะายเลยนาะแล้แมนเป็นๆเป็นจริงไดคือเจ้านี่ก็ผู้จ้งภู้งามแน่นิคือว่าเปิดใจบอกแมนเปิดใจลูกลัวได้เป็นจริงไดไดนีแมนลูกมีลูกทรงขนแล้วลูกมาทองขนแมนงผู้สายผู้ชายมืผู้ชายเมองเปิดใจอะไรอผู้ใหญ่ไปเข้าเหี้นแล้ว คุณยายน 12. 12ปนี12ปีผ<อ>ู้น่อยได้ไหมคุณหน่อย4ปีปะ่ะอือหาเพิ่นยังไม่ได้ขัาวี่ยัดมาคุณโบ5ปีปสิ5ปีพอจะจังเขาปีหน้าจังเยวเขาเลิกแรงกัะพัวนี่ลายปีจะเบื่อ3ปีปายละ ตามปีไปที่เขาสี่ปีแล้วมั้งเฮาสาเฮาก็คนอย่ากทำเนาะสาเฮาก่มเลิกไล่กันเลยก็้วยูน้ำกันบ่วได้เข้ากันบ่วได้สื่อบัได้คิดบ่วได้อีกอย่างกันว่ายังไงกับคนเฮาเนาะต่างคนต่างความคิดว่าซันเนาะมันต่างแบบแมนต่างไปกันไัวได้คู่อะไรกันเนาะแมนคู่ไปกันบัวได้กันจะบอกกันเนาะจะบอกกันว่าแต่ก่อนนี่ก็เคยลงไปทำงานน้ำกันบ่ ตะก่อนตอนแรกๆแม่ไปน้ากันอที่วน้ากันแล้วก็จนได้ขึ้นมาได้ลูกคนแรกน่าเดิกันยุคพี่บ้าก็บ่ได้เลิกเลิกกับลูกคนที่สองวางลูกประมาณสี่เดือนสามเดือนนี่แหละก็ได้เลิกกันกับเข้ากับไปเหตุงานเหตุงานแล้วก็โทรมาเลิกคือซื้อนี่โมเมนต์เพิ่นติดปู่สาวใหม่บ้าแบบมันอยู่น้ำกันบบได้อะน่าตั้งคนเข้ากับแบบคือตั้งแบบ ไปห้างกันก็บ่ได้ค่อยมาอ่านนะที่ได้ส่งุดจะซื้อตะกียโอ้ส่งศ์กนซื้อเนี่ยก็เลยว่าถ้ามันแบบมันแบบจังไดดนะเนาะบ่มีบโอากันเนาะแยกกันเนาะก็เลยแยกกันก็คือเป็นเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันบ่หรือว่าบ่อยู่คนละบ้านเป็นมอคือเขาบ่วหางเพนเล้านะคัะหัวตกอ่ะทันว่า กว่านในหัวตกมอนกัเป็นคนอื่นเนาะแมนแล้วก็เลยบอกเออแยกทางกันก็คือแบบไม่ได้พิดไม่ได้ยั่งกันนะแต่เจ้าไม่ได้คินหอดทนมากตอนนั้นเจ้าทรมดานหก็ไม่ได้อยู่น้ากันมันก็กกายเป็นชินดีเนาะมันแบบเออข้ากันได้อยู่กับลูกแล้วแบบมันได้แทะโถห้ากันซื่อมันไม่ได้อยู่น้ากันนะนะปีช่องปีมาเทอหนึ่งตอนไปทํางานน้ากันได้จ้ะแบบอยู่น้ากันบ่ม่นตอนไปงานก็อยู่น้ากันเราวม่ได้พิดไม่ได้ยังกัน ส่วนกันปากันสิส่วนกันปะเอาอยอ่บ่ายแท้ดิเออป้าเออตาทัพง์อย่ังเนี่ยแบบข้าวก็้เผาแก่มาเบากันละกันแบบเรื่องเงินลูกได้ใช่แบบเพิ่งเงินเงินเงินลูกกระวอโดนๆเธอนึ่เพราะว่าเพิ่นก็สร้างครอบครัวเพิ่นแล้วเขาก็กันแล้วแต่เพิ่นเห่ากับเพอแบบลูกนอกเห่ากับบริตัดความเป็นพ่อเป็นลูกเขานอกกันแล้วแต่ตอนแยกทางกันไม่ไเพิ่นก็แบบบริแบบ ขิดหอดูบ่ไรก็บม่ได้คือการพอเขาไม่ได้ติดต่อกันแต่เขาก็ติดต่อกับลูกเขาอยู่เป็นกับคุยกันอยู่นะเขาไม่ได้่วงได้ห้ามเพราะว่าลูกพ่อเขากันแล้วแต่เขาแต่เพิ่นกับบ่ไรแบบอยากในลูไปอยู่น้นก็อยากได้แล้นแต่ทางอยู่ให้แต่เราเขาใหญ่อยู่ไปแล้วแม่เขาอยู่แไปวแต่เขเป็นอย่างมากพี่กับมาเนาะเขาเลียงได้แต่เขาอัน ตัวใจเลี่ยงมาได้ใช่ว่าครอบครัวเอื้่ยมีจ้าคนเธไเลยครอบครัวมีหาคนหาคนเลยก็คือว่ายเนาะด้ได้เห็นหน้าเบื่อแม่เห็นหน้าเห็นหน้านี่แหละเลยข่าวร้ายบอกไปเลยอันนี้จะโมโหน้องกอดอาการมาแม่หน้ากามปกติก็อยู่แต่ไทยเนาะอยู่แต่บนเลยเอื่ยนี่ไปมาบอกไทยนี่ก็บมกระดนมาเธออืมหว่าเอื่ยนี่เห็นว่า แก้วบริบุบ้านอันยังก็เอินบารนงเนนบาร์เนน่บริบทจกขึ้นไปตวัดตวไว้ได้จะไปโตทังไปทั้งคุ่นเลยบัไดามาบัลดทํามาทั้งนี่เนาะมาการใช้จ่ายมันก็คือว่างเนียามาเขาต้องไล่มมันก็ไล่กอยู่พุ่นได้ยู่คนกวพันหนึ่งก็แล้วมาบ้านเขาไม่ได้ได้พันหนึงเขาต้องมาหอดนะขอคังกันว่ามาพังนี่แหละมันก็ต้องหอดเป็นเป็นยังได้แบบบันชีคีรถตู้ไปโบ แมนต่อบัดรถตู้คือว่าข่าวคืออันตรายไปนั่นแหละกินบวกรึเปล่าไปต่อบัดนตอวยังก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุตลอดตลอดแบบเข้าปากบ้านถ้าไปบ่ได้บอ้อต่ก่อนนอภารได้ตอนเป็นโควิดนะอืี๋ยวนี้เข้าบ่ให้ยปากแล้วไปก็คือว่าเลยเนาะเฮาก็เชียงแน่เนาะแมเชียงวุ้นเนาะปัจจุบันคนไทยจักกันเฮามา แต่เขาบอกไปพูดมันอยู่ทางบ้านเขาจะเสิหายใช่ไหมยยังลูกกระซ่องขดจั๊กไฟสิยืนถ้าว่าเ้ามาทั้งนี้ก็คือว่าแเนาะอยากมาแต่ก็อยากมาฮอดเพื่อนชาติเนาะการหมันมาใส่ลาคือว่าเบิดอใจมันบอมี่ะแปลว่าเปิดใจเนาะเปิดใจคุยนี่เปิดมักคนทางใดเฉยๆคันใจเอื่อยนก็ได้เมด่อไ่ได้เลือกคนทางใดก็แค่คุยกันหูเรื่องก็พอได้เมด อยูุ่ควรด้ยจ้ะหนุ่กับบอติแต่ถ้าบอต่บอกกับประมาณห้าสิบลงมาห้าสิบห้าสิบกว่ากว่านเลยแต่ว่าห้าสิบเป็นเปือมจะมันะเท่าเป็นลูกทหาเรนาหน่อยนะเหารใหารหน้าแมนบอติอยู่เอาทหาหนาเปนเอาคนหนอยู่ลายยเป็นเหนื่อยเนาะเดี๋ยวเบิง์กเห่งกันัวเองแหละแมนแต่คือจะเปิดใจึังก็เปิดแต่ลนนะบอบอข้าก็เปิดอืม ยังบ่มีทั้งอายเป็นโทมาเข,ข้ามาบอกยังเงียบอยู่เนาะยังเออเด้อเอยังบางทีเออเป็ทางก็เปิดใจอยู่ด้วยรักจรม่วฮู้ด้วว่าเป็น,ใน,ในังใดเนาะอ้อย่างกับเปิดเปิดมือน,นั้นน่ะที่มาหลาๆกล่องนะวันนี้ว่าโทรศัพท์เฮาน่ะเขาเอาไลน์ให้เขาเม่นบอก แล้ววันนี้เลยะเอาเอาซิมไทยออกนะแล้วมันเด้งออกวันนี้มัน,นเขา้าลายเก่าว่าได้ไหมมันต้องพอเขาลงทะเบียนกับซิมไทย,ย่เนี้ย<ม>รูะก็เลยเออก็เลยแบบมันก็เลยตัดไปเลยมันก็เลยได้เพระเมื่อวานนี้ได้ไปได้ไปอันสมัครละลายไม้แบบนี้มัน<ห>มเป็นลายไม <c oughs> ได้ไหมลายไม้แบบนี้แ <c oughs> <c oughs> มนที่เป็นลายไม้แบบนี้ค่ะสมุดประคันข้าไปไทยนี่เขาเอาซิมไทยใส่ก็เป็นซิมที่ใส่ปัจจุบันบอกกันแมนเพราะว่า ลายตัวนี้สมัครเชื่อมกันกับเฟซนะนะถ้าว่ามันเด้งองอกเขาก็สามารถเข้ากับเฟซได้ตัวน,นั้นเพราะว่าผูกใส่แต่เบอร์บ่ได้ใส่กับเฟซมันก็เลยแบบเข้าบอได้ก็เสาเหตุตวนเหตุเ็นถ้าว่าเสียไดยเอาลายเพราะว่าหลายท่านคุณเนาะยุ่คุณมันมีแต่ใส่ลายอะนะผูกเรื่องงานเรื่องอีหยัเงยียนะก็เลยแบบขาดติดต่อก็น ทาง<ม>เรื่องงานแม่เรืปัญหาตัวดีบางคนว่าอาา่ะออนไลน์ไปรักษาเสร็จฮาทาาา่นานแม่แกซิแม่นะแน้วใช่ไหมทีสิมาบอกให้ตอนในคลิปนี้เลยเนาะอ๋อไลายตัวสุดก่อนอ่ะนที่เป็นเอาหายนั่นแ่ะใส่บ่ได้แม่ๆๆนสำลกไปทั้งคุณก่อนเนาะแม่นในวันนี้เฮาก็จะเอาออไลนหายอันนี้ลายให้ยทางหลังไม้อาเนาะท่นแม่ใครอยากได้ฮะนะกระติโตข้ามาเนาะสมควรกระสือบัวได้เนาะแม่นเออกระซิไปทา้งในมือนี่ กาสิพาลูกไปข้างนอกไปสนุกไปสวนไปตลาดเลาะดินแน่เนาะเปิดหูเปิดตาโดนเถื่อเปิดเนาเนาะพาลูกพาเต่าไปน่ากามเนาะยังไม่ได้พาเปิดไตเลาะจะเถื่อบอกอะได้สะพาไปเดินใน้าบัวเอากระเบื้องคืเอาเงินเอื่อเพิ่สนามน็เกันไปตลาดเนาะเปิดที่หนังเย็น อกันบัวอาไปใส่ลยหาแล้ววะนี่ีกทีนออมามอา่ค่มัขอบใจหลายๆะ็ืดวยน้ำเนาะโดตลาดใส่มันลดวันฉันเาะใส่น้มันลดกับดยอันนี้เป็นเป็นน้องของเจ้าบ่ะโบของพ่อแม่อือ้บุหันอันนี้ก็ถือว่า อ้วงเนาะแมนจักน้องเยก็ซ้ำซ้ำน้องก็เลิกอยู่เด้น้องพุ่นกับแมนแมนมัดเด็กน้อง่อแม่พี่น้องทังพุ่นแมนท่านันกับแมนตัวท้องกับแมนอันนั้นเที่ยงหน้าพี่ฉันเที่ยงนานนี่แหละโอ้อันนี้ก็เลยมาเห็ดกับแมนบ้านเฮือนซานยู่พุ่นวันนี้แหละเอ้กับอ้ายออกเหอนอันนั้นของอ้ายนี่ของเอื้อยก็คือสิได้ขายดีบ่อันนี้คือบวน กระซี่แมนมับงโอ้โหบ่าวบริยูสาปีเดี๋ยวไม่จะเอื่อยกบอายบอกอันเป็นบริหารจนบัวเนี่กับข้องพ่อนะข้องพอกับกแม่ครอบครัวเนาะแมนครอบครัวแบบเป็นนั่นคือว่าจกแต่ละอันนั่นนะแบบกระเจ้ามาชื้อดินบอกแบบให้กระเจ้าตุกว่ากระเจ้ามาเอาดินนำต่ังกัเลยปลูกบัวใช่เนาะก็ได้จ้างเขาแน่เกาจเจ้ามาเสือเน่นึกบอน ก็เลิกบ่อได้บ่วมีปีกบัอเขาจะหลงเอาเงเลอานี่คือยางลงกอเราบ่วบ่ได้แบบขี้เพื่อขี้อย่างขี้เหือบบัได้แต่บ็วจริงไลมันหักดิอือเขาก็ต้องยางเอาเบียงบอกคอนแมนเท่าหน้ามันก็สุดแล้วยิงยัก เราหนุ่เขาก็ขี้กระตุกแบบนี้ได้กระตุกเนาะแม่พืันจะเป็นใหญ่เนาะแม่ใหญ่แล้วมันสิต่ำมันหักเดียมันก็ะบไดกระต้ายอะไนั่งนั่งกระโทนปะนั่งกระโทนอยังแม่ไม่ต้องพอเท่าแม่แม่มดูเห็ดใหม่แักไปเนาะแต่คือคือสิบเบิร์านเพลินเลยเนาะแม่มันมดแล้วมันบ่มีดอกมีแต่มากสำเนียกับแบบมันสิบเต็มมันอะแบแบบแบบว่า คล้ายๆแบบมันรีบไปน้ำลายนะมันโบเมนหนามันเนียนหนามันก็คือหนาฝนเนาะแต่ถ้ามาได้บกกับมันก็จะมีแบบเก็บได้อยู่แต่โบลายแบบปล่อยปูปลาน้ำมันเนียนปล่อยปูปล่อยปลาน้ำบกปลานงหคือยังไงช่วงไหนบกก็ เดือนสี่เดือนห่ากุล่ะอ้าถ่าเพิ่นบกได้ใช่นี่บ่ออันนี้มันกิดเป็นหัวมันเด้โคตกมันจะขึ้นขึ้นเอามันก็ตายแมีนอันนี้บอกกรเจ้าเอิญอันนีแบบได้บัวยังแมีนอันนี้บ่ออนี่กันเมีนเดียวไดกินจ้ะสี่เขาเจ้าไปเป็ดอันเฮ้ยเคยเอาขึ้นมาเห็ดกินวับ่ออดอกมันว่างเห็ดมันเป็นหัวเด้อ๋อเฮ้เพื่อนี่กเบาเพิ่งเห็ดเลยเนาะ คุณลูกชายจะเอิญอยู่แป๊สๆๆมือเขากะได้แคปแต่นาะแม่เขากะเขาเขาใช้จตเอืดไปเนาะแมนในมันนี้แมนเขาก็เป็นตัวมาคอนเสิร์ตแต่ตอนนี้ผมหักแมนโมกาวะาสบายดีเลยสบายดีเลยเลยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็แวะมาหาทางสาวกินลาเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยก็ถือว่าเพื่อนก็เป็นสาวโสดพร้อมเปิดใจหรือว่าพร้อมหาเนื้อคู่เนาะ กะอายุกะถือว่าโมไลพ่อแม่พี่น้องเลยสามสิบปีเนาะกะถือว่ายังอ่อ,อพ่อแม่พี่น้องเลยกะหนุ่มๆเนาะกะว่าชนใจทังงานเพิ่นกะถือว่าทักมาหาทางสาบัวก่อนก็ได้เดี๋ยวสาบัวกะสิเป็นสะพานความห่างหายเนาะเพราะว่าเพิ่นกะพ่อมเปิดใจหรือว่าพ่อมคุยหาเนื้อคู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไลยกะเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้เจอคนดีๆหรือว่าหัก,กิงบางแตงเนาะเข้ามาในชีวิตพ่อแม,ม่พี่น้องเลยจังได้กับสาวัวกับจิได้ก้าบก่อนกับผ่านที่ตามในเด้อพ่อแม,ม่พี่น้องเนาะผ่านกไดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว,ว่าทายคิดลงไปเรื่อยๆเนาะสาวัวกับจิได้ขอก้าวคำว่าส,สบ,บายดีสบ,บายดี